ครับ SK Channel นะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆนะครับไปที่เขื่อนบรรลางนะฮะ
อำเภอบันนังสตา จังหวัดยะลา
อันนี้เป็นสภาพ เทศบาลอำเภอบันนังสตานะครับ ขับไปเรื่อยๆนะครับ นี้ หน้าการไฟฟ้านะครับ หน้าอบต.นะครับ ก็ ขับไปอีกนะครับ
ประมาณ 14 กิโลนะครับ ไปได้ 2 เส้นทาง
ก็จะเจอป้ายนะครับป้ายตรงนี้นะครับก็ มีมัสยิดพงยมูนะครับตรงนี้นะครับ อันนี้ใกล้กับเจาะบางตังนะครับอันนี้หัวโค้งนะครับ ก็ขับรถให้ระวังด้วยนะครับ ไปอีกนะครับไปเจาะบันตังนะครับไปอีกนะครับ ก็จะมีโรงงานตรงนี้นะครับโรงงาน3ดาวนะครับ ก็ขับไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะถึง แยกกาโสดนะฮะตรงนี้นะครับไปอีกนะครับ ขับไปเรื่อยๆนะครับขับไปเรื่อยๆนะครับ ก็ จะถึงตรงนี้นะครับ ก็จะมีด่านทหารนะครับตรงนี้ด่าน มันจะเลี้ยวซ้ายนะครับ ไปทางอำ เขื่อนบรรลางนะครับ ตรงนี้ถนนสีบางลางนะครับก็ขับไปเรื่อยๆอีกนะครับก็ ประมาณ8 กิโลประมาณนั้นนะครับ ก็สองข้างทางก็มีวิวอะไร น่าสนใจนะครับ ก็ไปอีกนะครับ ขับไปเรื่อยๆนะฮะจนถึง ครับตรงนี้ นะครับ ครับสองข้างทางนะครับก็จะมีวิวภูเขานะครับ มีสวนแล้วก็ ต้นไม้นานาชนิดนะครับ มีผู้คนมากมายนะครับ สองข้างทางนะอันนี้สามแยกไปทางทิพย์นะครับ ก็อันนี้เพิ่งลาดยางมาใหม่นะครับ ก็เส้นทางก็ โอเคนะครับ ก็ขับไปอีกนะฮะ ขับเรื่อยๆนะครับขับเรื่อยๆนะครับก็อย่าลืมนะฮะอย่าลืมนะ ให้เลี้ยวให้เข้าโค้งให้ดีๆนะครับ โอเคนะครับไปอีกนะครับ ก็เส้นทางนะครับก็ไม่ได้ลำบากอะไรนะครับ นักท่องเที่ยวหรือว่า จากที่อื่นนะครับก็สามารถมาเที่ยวได้นะครับ ก็ขับไปเรื่อยๆนะครับ จะมีสามแยกตรงนี้นะครับสามแยกที่ทะลุไป เกาะกะโปนะครับ เดินหน้าปันน้ำเรื่อยๆนะฮะ ก็เส้นทางก็ ประมาณนี้นะครับ สองข้างทางนะครับจะมีสวนทุเรียนนะครับสวน ผลไม้ของ คนที่นี่นะครับ ก็ขับไปเรื่อยๆนะครับ นี่บ้านสนามบินนะครับ ก็ขับไปอีกนะครับ ขับไปเรื่อยๆนะ ถ้าคลิปนี้นะครับถ้าอธิบายไม่ ละเอียดก็ขออภัยด้วยนะครับ เส้นทางก็ จะชำรุดนิดนึงนะครับก็ตามสภาพนะครับ ครับถึงแล้วนะครับเขื่อนบางลางนะครับ ก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ